ครับ สวัสดีครับผมก็ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับโชว์รูมหลิวกงนะครับผม ก็คำมาเกิดคำมาเปิด คนเขมรเนาะก็พูดแบบ คำมาเปิดแบบ โชว์รูมครับเปิดโชว์รูมหรือเปิดสาขาอยู่ที่อำเภอบ้านกรวดครับ นี่ก็เป็นถนนสี่เลน ถ้ามาจากละหานทราย ก็จะนั่นมาจะ มาจากอำเภอประโคนชัย ก็จะเลี้ยวมาเลยครับ มาจากอำเภอประโคนชัยหรือถ้ามาจากอุบลมาถึงแยกประโคนชัย ก็จะเลี้ยวซ้ายแต่มาจากโคราช ก็เลี้ยวขวาครับ อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับโชว์รูมหลิวกงครับ เอามาก็ดูกำลังทดสอบรถกันอยู่ครับ ก็ทดสอบกันอยู่ <laughs> ก็จอดแบบทดสอบก็เอาหลบเอาหลีกกันไป เดี๋ยวจะลองคันใหญ่แล้วจะมาโดนคันเล็ก เดี๋ยวอยากรู้ว่าใครเป็นคนลอง กับคันหลิวกง 913E ครับ 913E ก็ คือ 913E ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ10ไออะไรนะ13 ตันครับ13 ตัน ใบแท็ก70 เซนก็ใบแท็กใหญ่อยู่ครับผม อ่ะ ก็แวะไปผ่านมาก็มาลองดูได้ครับ ไม่ว่าจะมาจากไหน ก็มาลองดูได้ ลองดูเลย คำว่าเปิดโชว์รูมอยู่ที่ <coughs> อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับเจ้าหลิวกง อันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เสียตินครับเสียตินก็คงจะรู้จักกันดีเนาะ มาลองกับ 913E ว่าระบบเป็นยังไง พอที่จะเทียบเท่ากับโกเบ140ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามดูหน่อย เอา แบบไหน แบบไหน เอายังไงครับ
control เบามากเลย
control เบาใช่ไหม
ลองถามเสี่ยตินดู
เบาหวิวเลยใช่ไหมแอร์
เป็นไงเสี่ย สุดยอด
ครับ
ระบบแอร์เย็นเจี๊ยบ
เยี่ยมเลย
control เป็นไง
อ๋อ
เบามาก
ตามมือ
เบา
ครับ
เบามากเลย
smooth มากเลยอ่ะแบบ
โอ้โห
ไม่ต้องเร่งแค่7พอทำงานได้เลย
อ๋อการันตีโดยเสี่ยตินนะ รถดำสวยจารัดเสี่ยตินการันตี
ดีดี ครับ ข้างหน้ามีช่อง A ให้ดูอ่ะ 1 2 3
เขาเรียกว่าการันตีครับ
อ๋อนี่เขาบอกว่าแอร์เย็นเจี๊ยบไปถูกใจตรงนี้แหละ
4 มีอยู่ 4ช่อง เยี่ยม มีข้างบน2
อ๋อ
นี่ ข้างบน2
ตกลงว่าวันนี้ไม่ลงใช่ไหมจะอยู่บนรถใช่ไหม
ครับ
มันร้อนข้างนอกร้อน
นี่
<laughs>
ขับดีจริง ขับดีมากเลย
ใช่ไหม
ครับนิ่มเนี่ย
เดี๋ยว อย่างนี้ต้องราคานี้ ราคานี้เอาไปใช้นี่แบบว่าไม่ต้องห่วง10 ปี
แล้วผมชอบตัวนี้มากเลยนะพี่
ชอบตัวไหน
ตัวไหน
ตรงกระจกเนี่ย
อ๋อ
บานมันใหญ่
อ๋อ
มันมอง
วิสัยทัศน์ได้
สายได้แบบง่ายไง
มอง เวลาสายแตกอะไรอ่ะรู้หมดเลย
ใช่ครับ มันมองวิสัยทัศน์ในการมองมันดีมากเลยครับเนี่ย
อ๋อ โอเคครับผม
ยอดเลย
ถือว่าการออกแบบลงตัว
โทนเบา ครับ แล้วก็แอร์อยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
โอ้
มันทำให้คนขับแบบว่า
แอร์กี่จุดเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ช่องช่ำๆเลย
มันเย็นสบายเนี่ย ครับ มีซันรูฟด้วย เออ เดี๋ยวอะไรเนี่ย
มีม่านบังแดดด้วย
ใช่
โอ้โห ระบบดีครับ ขับดีมาก นี่เลย
อ่ะ
โอ้โหสุดจัด
อีกหนึ่งเสียงนะการันตีเลย ครับ
อ่ะ
เสียตีนะ913 ปี
นี่ครับเสี่ยตินได้ลองกับเจ้าหลิวกงคันนี้แล้วก็บอกว่าระบบนี่สุดจัด เสี่ยตินบอกว่าสุดจัดครับ
โอ้
กับเจ้าหลิวกงคันนี้
นิ่ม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 
นิ่มครับผม จากเคยที่ ขับโกเบหรือโคมาสุ ใช่ไหม แล้วมาเจอกับเจ้าหลิวกงคันนี้ นิ่ม
นิ่มจริงยอดเลย
แล้ว
control เขานิ่มมากเลยครับ
นิ่มมาก
ใช่
อ๋อสุดจัดสุดจัดเลยใช่ไหม
ยอด ใช่
แล้วคันนี้เขาบอกว่าราคาเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้นะ เอา โอ้เอาสวัสดีครับสวัสดีครับเอาสวัสดีครับ18
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ ย18
สวัสดีครับพี่ชาติโอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่
พี่ชายพี่ชา
แหม
ไอ้ซองก็ได้ชาตินะซองเขียนว่าชาติเลยนะ
อาจจะ ทักผิด <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมา
อะไร
เอาคันไหนมาตกลงเอาคันไหนนี่
จะเอา คันเล็กคันเล็กหน่อยครับ
คันเล็ก คันเล็กใช่ไหม
3 ตันบอก3 ตันครึ่ง
โอเคโอเคเลย
ครับ
ถ้ามีคันใหญ่แล้วถ้าไม่มีคันเล็กอ่ะมันก็งานใช่ไหมบางทีจำเป็นต้องใช้คันเล็ก
ไม่หรอกเอาไปจอดดูเฉยๆมันน่ารักดี
อย่าพูดอย่างนี้มันไม่ใช่คนทำงานน้อยเสีย
ไม่เสียแกซื้อไปจอดจริงๆ
โอ้ยอย่าเสียอย่า
คันใหญ่ยังจอดเลยเนาะ
<laughs> เสียพูดอย่างนี้ไม่ได้ เสียต้องพูดว่าแบบต้องเอาไปใช้งานบางทีคันใหญ่มันทำไม่ได้คันเล็กทำได้
ได้ตัวให้
เอา
โอ้ คันเล็กก็ราคาพอๆกับคันใหญ่เลยเนี่ย
ไม่
แต่ราคางานก็พอๆกันอ่ะเนาะ
ใช่ใช่พอๆกันครับ
แต่การเคลื่อนย้ายก็ง่ายหน่อย
ใช่ใช่เราใช้รถลากใช้ปิกอัพลากก็ได้ใช่
รถปิกอัพลากเอาก็ได้ คนขับก็ไม่ยากหรอกนี่
อ๋อ
คนขายเนี่ยขับได้หมด
<laughs> ไม่ ผมอายุเยอะแล้วผมไม่ขับแล้ว
ไม่เชื่อแล้ว
ผมไม่ขับแล้ว ผมพูดตั้งหลายคลิปแล้วผมบอกว่าผมไม่ขับแล้วแมคโครอ่ะ
เหรอ ขับแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผมไม่ขับแล้วแต่มีรถพ่วงให้ผมขับผมขับได้อยู่
นี่แต่ไม่มีงาน <laughs> งานไม่มีเลย
<laughs> โอ้
เนี่ย
พอดีเสียแปดแวะเข้ามาครับผม
ครับ
ก็เลยได้
ขับรถผ่านเห็นมาโอ้เลยแวะเข้ามาดูรถใหม่
นะ นี่มาจองไปสักคันหนึ่งไปก็ไม่เสียหาย
ไอ้ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายงวดเขาเลยนี่3 งวด นี่เบิ้ลรถใหม่บ่
เอา ขั้นไหน
ฮะ
อ้าว อันนี้
อันนี้ไม่ได้ป๋าเชิญจองแล้ว
ป๋าเชิญ
อ๋อจองแล้วบอก ครับอันนี้ไม่ได้จองแล้ว เดี๋ยวเลยว่าจองคันนี้
เดี๋ยวคันนี้ยังไม่มีใครจอง
ว่าจองคันนี้ไหม
บ่ได้
ราคาล้าน
เดี๋ยว
9 ตัน ครับ
ลดเหลือ1.5 ล้าน ลด 300,000
ล้าน ต้องดาวไหม
ครับผม
ครับเสีย
อ่ะ
อันนี้ก็
ตอนนี้ก็มีคนมาดูแล้วก็มีคนมาจองครับผมสำหรับคลิปนี้บายบายครับผม
ตายเลยหัวละ 500 นี่ไม่ได้สมัคร